กันที่สอง ทุกขังอริยสัจจัง
การทำสมาธิภาวนา ในฤดูหนาวนี่เป็นฤดูหนึ่งที่ มันนอนไม่หลับ พอเวลามันหนาวเขาจะจัด นั่งก็ไม่ได้อาศัยแต่การเดิน เดินต้นแรกนี่ก็ก้าวขาไม่ออกนะ พอเดินต่อไปต่อไปต่อไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็เออค่อยยังชั่วหน่อย เดินให้มันเร็วเดินทางยาวๆพยายามเตรียมร่างกาย คลายร่างกายทุกส่วนออกไปอย่าไปกดไปเกร็ง ถ้าเรากดเวลาเราเดินเนี่ยมันจะปวดหัวไหล่ ถ้าเราปล่อยร่างกายให้สบายสบายแล้วมันจะไม่ปวดหัวไหล่ มันจะปวดแถวกระโพกแถวต้นขา เวทนา เราต้องข้ามเวทนาให้ได้ ในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา ถ้าเวทนาขนาดนี้เราเอาข้ามไม่ได้เข้าไปสู่ความสงบไม่ได้ ถ้าเป็นเวทนาเวลาจะตายล่ะ มันจะโหดเหี้ยมทารุณขนาดไหนจนตาย จะไม่ร้องโวยวาย เราก็รู้อยู่แล้วว่ารูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นสมบัติของโลก มันเกิดขึ้นมาพร้อมกัน แล้วมันก็ดับไปพร้อมกัน วิญญาณนี่ก็เป็นวิญญาณในขันธ์ห้าที่มันจะต้องดับไป วิญญาณตัวนี้เป็นตัวสะพานเข้าไปสู่ใจ เวทนามันเกิดขึ้นมานี่ถ้าไม่มีสะพาน ถ้าไม่มีวิญญาณตัวนี้ไปรับรู้ส่งเข้าไปหาใจ มันจะไม่รู้สึก โดยธรรมชาติเวทนามันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ตัววิญญาณอันนี้ไม่เอาไปใจใส่กับมัน มันก็เลยยังอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจ ที่เราจะแยกออกจากกันได้ เห็นได้ ก็คือตอนที่มันมีเวทนานี่ เราจะทำความเข้าใจกับส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เวทนามันเกิดขึ้นมาเลย เราจะได้รู้ว่าไอ้เวทนาที่มีอยู่นี่ อย่างมันปวดหัวไหล่ หัวไหล่นี่ก็มีมาแต่เมื่อเกิดทำไมเวลามาเดินจงกรมมันปวด ขานี่ก็มีมาแต่เมื่อเกิดทำไมมาเวลาเดินจงกรมมันปวด เวลาเขาไปเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองไม่เห็นเขาปวด ไปดูมหรสพคบเงินต่างๆไปเที่ยวไปเตไปอะไรต่ออะไรต่างๆไม่เห็นเขาปวดเขาเมื่อย แต่ทำไมเราจะมาปวดเมื่อยเอาเวลาเรามาทำความดี ในขณะทำความดีนี่เราควรจะ ดูตัวของเราให้มันดี เวทนานี่มันจะเป็นหน้าไหนก็ตาม มันจะเป็นเวทนาใหญ่เวทนาน้อยเวทนานิดๆหน่อยๆก็ตาม ลูกหลานของพญามาร มันมาเยี่ยมเยียนเรา ถ้าเป็นเวทนานั่งสมาธิภาวนาสี่ห้าชั่วโมงขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไง เดินโยกมสี่ห้าชั่วโมงขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไง เราจะข้ามเวทนาตรงนั้นได้ไหม ดูเขาไปเที่ยวกันแล้วเล่นไปเที่ยวอะไรต่ออะไรเราดูที่เป็นตัวอย่าง ทำไมเขาไม่มีเวทนา เดินกันเป็นวันๆเดินเป็นวันๆคืนๆที่จะมาเที่ยวที่จะไปเที่ยวยังอยู่ตามป่า เดินข้ามจากแม่จันทะมาจากเกอโบมาจากนู่น ส่องแปะส่องแปะข้ามมางานอาจารย์เสถียร บางบางแห่งนอนคืนมาสองคืน หรือคนอยู่ในบ้านในเมืองก็ดูเวลามีมหรสพเยี่ยวๆกันทั้งคืน คนที่มันเต้นมันร้องก็มันก็ได้เงินแต่คนไปเที่ยวที่ เสียเงิน อันนี้เรามาทำบุญ เมื่อเรามาทำบุญทำไมจะต้อง ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำบุญเราก็ควรที่จะ เอาใจใส่กับตัวของตัวเอง ผู้เจ้าบอกว่าทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดรู้ อันนี้แหละที่เรียกว่าทุกขังอริยสัจจัง เป็นของจริงที่มีอยู่กับร่างกายของคนทั่วไป ทุกขังอริยสัจจัง มันเป็นของจริงที่มีอยู่กับโลก มันเป็นของจริงที่มีอยู่กับสมมุติ ที่เราสมมุติว่ามันเป็นร่างกายของเรา แต่ถ้าหากเรามองเห็นว่ามันเป็น ก้อนดินก้อนหนึ่งอยู่ในโลกอันนี้แต่มันเคลื่อนไหวได้ มันจะเป็นยังไง เรามองว่ามันเป็นดินก้อนหนึ่งเท่านั้น เป็นน้ำห้วยหนึ่งเท่านั้น แล้วมันจะรู้สึกยังไง ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจหาวิธีคิด ให้มันเห็นตามความเป็นจริง การเตรียมร่างกายของเรานี่สำหรับที่จะทำสมาธิภาวนา ไม่ใช่พอถึงเวลาจะนั่งสมาธิจะภาวนาแล้วเป็นคนป่วย แต่พอเวลาไปเที่ยวไปเตะไปที่นู่นที่นี่เนี่ยเห็นเหมือนกันกับ แข็งแรงพอได้ออกไปนอกวัดนอกวัดอะไรต่ออะไรเต้นไปเลย แต่พอกลับเข้ามาอยู่ในวัดเป็นคนป่วยไปแล้วมัน ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจในภาคปฏิบัติ พยายามสังเกต ตัวเองให้มาก ดู พระมหากัสสปะ ท่านฟังโอวาทจากผู้เจ้าแล้ว ท่านไปทำความเพียรอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ท่านมีความนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์ผู้แก่ผู้ปานกลางผู้หนุ่ม ท่านมีความนอบน้อมต่อการแสดงธรรม ของภิกษุสงฆ์ผู้แก่ผู้ปานกลางผู้หนุ่มน้อย แล้วก็ไม่ให้ละสติออกไปจากกาย ท่านไปทำความเพียรอยู่ชั่วระยะเดียวหลังจากฟังโอวาทสามข้อนี้แล้ว ทุกวันนี้ที่มีปัญหาอยู่ก็คือเพราะส่งกายส่งจิตออกไปข้างนอกกาย ไม่ได้กลับเข้ามาอยู่ในกาย เราก็เทียบเคียงกับโอวาทธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าหลายๆส่วน อย่าไปเอาส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วส่วนอื่นๆทิ้งหมด มันก็ไม่ใช่ ถ้าเราเทียบเคียงกับคำสั่งสอนของผู้เจ้าหลายๆส่วนใส่กันแล้ว เราก็เอามาวิเคราะห์ดูว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับตัวของเรามัน เราก็ทำอันนั้นแหละให้มากบัด ที่ว่าสมณพราหมณ์เราใดเราหนึ่งมีความเพียรเพ่งอยู่ ย่อมแก้ความสงสัยได้ทั้งหมด ฉะนั้นถ้าหากเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วการปฏิบัติมันก็ง่าย มันไม่ต้องไปหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนมาเพิ่มเติมอีก มีก้อนทุกข์อันนี้เนี่ยแต่ละคน มีก้อนทุกข์ของร่างกายนี่ ตอนนี้เราต้องทำความเพียรให้มันเกิดทุกข์ขึ้นมาให้มาก เราจะได้แยกออกไปเป็นส่วนๆส่วนไหนที่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ส่วนไหนที่เป็นอาการต่างๆจะได้ประจักษ์กับมัน เป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูกอันไหนมันมีเวทนา ลองถามมันดูซิว่าอะไรมันเป็นเวทนา กระดูกมีเวทนาหรือหนังมีเวทนาถามหนังดูซิมันหนาวหรือหนัง หนังคนที่นอนอยู่กับโลงกับเลงในตามที่ต่างๆที่ตายแล้วนั่นมี มีหนังอยู่ไหม มีตายกันทั้งบ้านทั้งเมือง ตายด้วยอุบัติเหตุตายด้วยอะไรต่ออะไรสารพัดเรื่องการตาย ตายก็คือธาตุแตกธาตุดับตายก็คือหมดลมหายใจ เมื่อไม่มีลมหายใจแล้วก็หมดเท่านั้น ฉะนั้นเราจะไปคิดอะไรมาก ไหนๆก็จะตายทั้งที ก่อนจะตายนี่ เราจะทำอะไรบ้าง ในการชำระสะสางจิตใจของเรา ที่ไม่ให้มันมีความมัวหมอง ที่จะไม่ให้มันมีความขุ่นมัว นั่นปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราตายไปในระหว่างที่จิตใจยังขุ่นมัวยังเศร้าหมองอยู่ ยังอิจฉาริษยาอยู่ ยังน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ มันตายแบบผิดที่ทั้งนั้น ตายแล้วก็จะตกนรก แต่ถ้าตายด้วย ความผ่องใสของจิตไม่สะทกสะท้านในการตาย มันเป็นแค่เปลี่ยน ภพใหม่เท่านั้นเอง จากการที่เราอยู่ในภพของมนุษย์เราไปเอาภพของเทวโลกพรหมโลกนิพพาน มันจะมีปัญหาอะไรในการตาย มันจะตายอายุมากอายุน้อยไม่เกี่ยวกัน สำหรับคนที่ทำคุณงามความดีแล้วนะ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าอายุไขของใครมันมากมันน้อย หรือเกิดอุบัติเหตุเกิดอุปฆาตเกิดอะไรต่ออะไรอันนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อเราทำกรรมมาแล้วแต่ปางก่อน มันก็ย่อมได้รับผล เมื่อถึงคราวมันได้รับผลมาแล้วบัดนี้ เราจะไปโทษใครมันก็โทษไม่ได้ เพราะกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นผู้ติดตาม มันติดตามเรามานับภพนับชาติไม่ได้แล้ว ฉะนั้นที่เราจะข้ามมันไปคราวนี้ เราก็ต้อง หวังพึ่งบุญพึ่งกุศลที่เราทำอยู่นี่ ที่จะข้ามไปเป็นกรรมดีทั้งหมด กรรมชั่วกูไม่เอามึงอีกแล้วแค่นั้น กูไม่มีวันที่จะตกต่ำอีกแล้ว ต้องตั้งเจตนาตัวเองขึ้นมา เพื่อจะไม่ต้องการไม่ความตกต่ำ ความทุกข์ความยากไม่มีอีกแล้วในตัวของเรา ความวุ่นวายไม่มีแล้วในตัวของเราเราจะไม่ไปวุ่นวายกับอะไรทั้งหมดอะไรจะเกิดก็รู้อยู่อะไรจะดับไปก็รู้อยู่ อะไรจะตั้งอยู่ก็รู้อยู่ โลกสันนิวาตอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นในเมื่อเราเข้าใจอย่างนั้นแล้วบัดนี้เราก็ก้มหน้าก้มตาประพฤติปฏิบัติมันมีอะไรที่ปัญหาแต่ละวันแต่ละวันเราก็แก้ไป ทำไมจิตมันไม่สงบมันเป็นเพราะอะไรเราก็แก้มันไปทุกวันทุกวัน เพราะเราทำความเพียรน้อย เราเดินจงกรมน้อยจะให้มันสงบมากมันก็เป็นไปไม่ได้ เราตั้งสติไว้น้อย ในระหว่างที่เรามีสติสัมปชัญญะมันน้อย แต่พอเวลามานั่งสมาธิภาวนาจะให้จิตมันสงบมันก็สงบไปไม่ได้ มันต้องมีส่วนสมดุลซึ่งกันและกัน เหมือนกับฝนมันตกไม่มีก้อนเมฆ มันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ ก็เป็นฝนอัศจรรย์ เป็นฝนทิพย์ฝนเทิบฝนอะไรต่ออะไรไปอย่างนั้น แต่ว่าจะให้ได้เนื้อได้น้ำมันเป็นไปไม่ได้ มีไอ้ฝนทิพย์ฝนอะไรต่ออะไรนั้นมันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งเหมือนกันฝนทิพย์ก็เป็นธรรมชาติ มันขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคน ที่จะทำให้ฝนทิพย์เกิดขึ้น หรือฝนบกจักรพรรดิเกิดขึ้น อย่างผู้เจ้าของเราเนี่ยมีฝนบกกระพัดเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราว ในสมัยเสวยพระชาติเป็น พระเวสสันดรนี่ก็มีฝนบกกระพัดเกิดขึ้นในสมัยที่ตรัสรู้แล้ว เสด็จกลับเมืองกบิลพัสนี่ก็มีฝนบกกระพัดเกิดขึ้นเพราะพวกพระญาติพระวงศ์ ไม่ให้ความเคารพ ผู้เจ้าก็เลยไปเรียกฝนบกกระพัดให้มันตก ถึงได้พูดถึงชาดกในพระเวท พอฝนบกกระพัดตกแล้ว เราเรื่องความเป็นพระเวทให้ฟัง พวกพระญาติพระวงศ์ถึงได้เลื่อมใสศรัทธา ตั้งแต่เป็นผู้เจ้านี่มีฝนบกกระพัดตกครั้งเดียวนั่นละมั้ง ในขณะที่เสด็จกลับเมืองกบิลพัสนั้น เวลาพระญาติพระวงศ์เขาทำพิธีต้อนรับแล้วไม่สมศักดิ์ศรี แล้วก็มีการกล่าวจ้วงจับ มีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาก ฉะนั้นก็เลยแสดงปาฏิหาริย์ให้ฟังให้ดู ทำให้ฝนบกกระพัดตกลงมา มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ฝนบกกระพัดนี่ตก อยากได้เงินก็ได้เงินได้ทอง อยากได้เสื้อผ้าก็ได้เสื้อผ้าอยากได้ที่อยู่อาศัยก็จะได้ที่อยู่ที่อาศัย ยืนอยู่กลางแจ้ง ไม่เปียก ฝนบกกระพัด เพราะเราไม่ต้องการเปียกก็ไม่เปียก คนที่ต้องการเปียกก็จะได้อาบน้ำ ฝนบกกระพัด คนที่มีบุญมีกุศลเท่านั้น ที่ฝนบกกระพัดมันตก คนที่เคยทำทาน มาอย่างยิ่งยวด แล้วก็มีวาสนาบารมี บุญเก่าสนับสนุน ให้เป็นฝนบกกระพัดตกลงมา แต่ผู้เจ้าไม่ให้ กับพวกคน จันทานทั้งหลาย ไม่ได้เนรมิตให้ฝนบกกระพัดให้ตกให้เขา เพราะมันเป็นกรรมของสัตว์โลกมันผิดวิสัย จะให้คน มีทรัพย์สมบัติพัสถานเหมือนกันทั้งหมด มันผิดวิสัยของโลก มันผิดวิสัยของการสร้างบารมี เพราะบารมีมีไม่ถึงขนาดนั้น ไม่เหมือนกับผู้เจ้าสมัยแสดงไอ้สร้างบารมีด้วยวิริยะ ถ้าเป็นผู้เจ้าสร้างบารมีด้วยวิริยะนี่ ทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วไม่ต้องมีทำมาหากิน จะมีต้นกระพึกเกิดขึ้นสี่มุมเมือง ในบ้านไหนเมืองไหนก็จะมีต้นกระพึกเกิดขึ้น อยากได้อะไรก็ไปเอาที่ต้นกระพึก อยากได้เสื้อผ้าก็ไปเอาอยากได้ ข้าวปลาอาหารก็ไปเอา ก็อย่างทุกวันนี้เนี่ยต้นกระพึกเกิดขึ้น ห้างต่างๆที่มาตั้งอยู่ตามเมืองต่างๆจะไปเอาเท่าไหร่ ในสมัยนี้ ต้นกระพึกก็คงแบบเดียวกันนั้น แต่อันนั้นไม่ต้องจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของ ไปเอามาเฉยๆเอามาฟรีๆด้วยบุญญาฤทธิ์ ฉะนั้นเมื่อเราทำบุญทำกุศล บุญ เกิดขึ้นจากการทำทาน ยังสู้บุญเกิดขึ้นจากการรักษาศีลไม่ได้ บุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีล ยังสู้บุญ ที่เกิดขึ้นจากการภาวนาไม่ได้ บุญที่เกิดขึ้นจากการภาวนา ยังสู้บุญที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจในสัจธรรมทั้งสี่ไม่ได้ เราจะทำทานร้อยครั้งพันหน ก็ตาม ยังสู้จากรักษาศีลไม่ได้ เราจะรักษาศีลร้อยครั้งพันหนก็ตาม ยังสู้ทำสมาธิครั้งหนึ่งไม่ได้ เราจะทำสมาธิไปร้อยครั้งพันหนก็ตาม ยังสู้จากจิตสงบไม่ได้ แล้วบัดนี้ทำไมเราจะไม่แสวงหาความสงบของใจเราบ้าง ทำไมเราไม่แสวงหาความสงบ ของจิตเราบ้าง เพราะมันจะมีอานิสงส์สูงสุด เมื่อจิตเราสงบแล้วเราก็จะเห็น สัจธรรมทั้งสี่ เมื่อเรามาพิจารณา สัจธรรมทั้งสี่มันก็จะขาดไปเลย แต่ทุกวันนี้พิจารณาแล้วซ้ำๆซากๆมันไม่ขาดก็เพราะเหตุที่ว่า จิตมันไม่สงบก็คือจิตไม่มีกำลัง เมื่อจิตไม่มีกำลังมันก็เลยพิจารณาไปไม่ได้ ก็พิจารณาได้แค่นั้น พิจารณาไปแล้วจิตมันก็ไม่ขาด มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำซ้ำๆซากๆจนกว่ามันจะขาดไปเป็นส่วนๆ ส่วนไหนที่มันขาดมันก็คือมันขาด ในระหว่างที่มันขาดจากอารมณ์ต่างๆขาดจากสัญญาอารมณ์ต่างๆมันก็เข้าสู่ความสงบได้ เดี๋ยวพอเราถอยออกมามันก็เข้าใจในสัจธรรมทั้งสี่ได้ แต่มันเข้าใจแบบไหนเข้าใจแบบปทังคปหารหรือเข้าใจแบบสมุเฉทปหาร ถ้ามันเข้าใจแล้วนั่น มันก็จะมีปัญหากับตัวเองคือสงสัยตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเข้าใจเรื่องนี้อย่างนี้ เราจะไปสงสัยมันทำไมก็มันเข้าใจแล้ว ก็เหมือนกับเราทานอาหารอิ่มแล้วนั่น เราจะไปสงสัยทำไมว่าเรายังไม่อิ่ม ก็มันอิ่มแล้วจนล้างตีนล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาการปฏิบัติ พยายามมองหลายๆส่วนในภาคปฏิบัติ เอาตัวอย่างบุคคลมาเป็นตัวอย่างในภาคปฏิบัติ อย่างการทำความภาคความเพียรต่างๆในสมัยก่อนพูดถึงเรื่องดินฟ้าอากาศโอ้ยหนาวมากกว่านี้เยอะ ถึงฤดูหนาวก็หนาวมากกว่านี้ถึงฤดูร้อนก็ร้อนตับแลบเหมือนกัน ยังอยู่สกลนี่ลงถึงสององศาสี่องศาหกองศาแปดองศาอยู่ ในฤดูหนาว อย่างทุกวันนี้ก็อยู่ที่แปดองศา แปดองศานี่มันไม่ใช่หนาวแค่วันสองวันนะมันหนาวอยู่เป็นเดือนเดือน เดือนธันวาทั้งเดือนมกราทั้งเดือน สองเดือนนี่เต็มเต็ม อย่างปีหลวงปู่มรณภาพนั่นก็เหมือนกัน หกองศา ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ มาอยู่ภาคกลางนี่มีหนาวที่สุดก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปลายปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกหลวงปู่เจี๊ยะมาอยู่ด้วย ประหลอดอยู่ที่ศาลานี่ลงสิบเอ็ดองศา ข้างล่างลงที่หก ที่ตลาดทองภูมิลงที่หกองศาสมัยนั้น มันก็หนาวเอาเรื่องคือกัน มันหนาวนานด้วยสมัยนู้น